มาแล้วนี้จะพูดรัฐบาลไทยให้ฟังวันนี้จะปล่อยรัฐบาลนะครับรัฐบาลรอบนี้นะครับพี่ผมบอกเลยใครจะด่าจะว่าที่ชอบแขวะชอบเหน็บชอบด่าพ่อล่อแม่นะครับแปลกมนุษย์เหมือนกันไม่ชอบแต่ก็มาดูผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมก็ ขออโหสิกรรมให้แล้วกันนะครับสำหรับพวกที่ชอบมาแขวะชอบมาเหน็บชอบมานู่นมานี่แล้วผมจะบอกนะ หนึ่งพันแปดร้อย คนดูช่องนี้นะไม่เคยหลังออกนะผมแบ่งปันให้พี่ตลอดนะครับอันไหนผมแบ่งปันได้ผมก็แบ่งปันให้แต่ถ้าหุ้นผมบอกแล้วให้พี่เข้าไปให้พี่เข้าบ้านก็แค่นั้นนะครับแต่แปลกมนุษย์มานาม รอบที่แล้วเออมาด่าพ่อ มาด่าพ่อผมว่าเก้าว่ามาเออเก้าผมว่ามาครับแต่สามผมมา ผมว่าผมก็เจ๋งพอครับ เออ เก็บกริยาตั้มๆนะไปใช้ที่บ้านของคุณนะไม่ต้องมาด่าเพราะผมไม่ต้องมาด่าผมพ่อใครพ่อแม่ใครใครใครก็รักตามนั้นนะครับแล้วก็วันนี้จะปล่อยรัฐบาลให้ถ้ามักกระซื้อบ่มักกระพานขนมไทยรอบนี้นะทำได้สี่กับหก เลขออกวันอังคาร กำลังวันมีศูนย์มีสามแล้วก็มีห้าส่วนเลขประจำวันนะครับให้แคปเลยมีสามพี่พิมพ์วันนี้รวยมา มีสามมีเจ็ดมีศูนย์มีสี่รอบนี้ทำได้สี่กับหก ผมขอฟันสี่เดี๋ยวผมจะให้พี่แคปตรงนี้เลยไม่ต้องกดเข้าไปเอาในบ้านเสียเวลาครับในบ้านผมปล่อยแล้วเมื่อตอนบ่ายให้มินปล่อยไปแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องผมบอกแล้วผมใจอยู่แล้วแต่ผมบอกมามาด่าผมนะ เพราะว่า มาด่าผมเฮ็ดอย่างผมเฮ็ดอย่างผิด ว่าผมหลอกลวงหกสิบล้านคนโอ้ยผมสิไปหลอกลวงไผ เออผมไม่ได้หลอกลวงไผเด้ ผมมีแต่ให้ครับยิ่งให้เราก็ยิ่งได้เอออ้าวพี่แคปไว้ดูพิจารณาแล้วเดี๋ยวจะให้แคปตำไทยก่อนพิมพ์วันนี้รวยมา แล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ย ผมบ่ฮู้ดอกพี่ผมก็เป็นคนเป็นมนุษย์ผมก็อยากแบ่งปันเพราะผมเชื่อว่าผมผมถือคติว่าเออยิ่งให้เราก็ยิ่งได้พี่เห็นไหมบางคนถามว่าเอ้ยทำไมไม่เอกมันหาข้อมูลอันนั่นอันนี้พี่เห็นไหมเขาไม่ทำกันหรอกมีแต่ผมเนี่ยที่ผมนั่งเฮ็ดอยู่ เพราะว่าผมแบบว่า ใจแลกใจนะเข้าใจว่า คติของผมนะจะแลกใจไผมากกระเบิงไผบ่มากก็แล้วแต่อยากเข้าห้องวีเหรอพี่ อยากเข้าห้องวีนี่แอดข้างล่างนี่เลยผมเหลือไปเห็นพอดี อยากเข้าห้องวีพี่ W S W W P แปดเก้า หรือพี่จะสแกนไลน์อันนี้ก็ได้ รอบหน้าผมก็หาคนเข้าห้องแล้วเออ เพราะว่า ไม่ได้ เจตนาผมไม่ได้มาหาคนเข้าห้องแต่ว่าอยากให้ไปลองดูครับสำหรับคนชอบเล่นหุ้นอ้าวพี่ ตามนี้เลยใครจะเข้าบ้าน at ดับเบิลยู ดับเบิลยู พี แปดเก้า พี่ส่วนใครจะไปซื้อตำ ลาวร้อยห้าบาทป้าดให้จุกคักร้อยห้าบาท ตำไทย ตำไทยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพิ่นว่าออกวันพุธบ่แม่นตีออกวัน เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนออกวันอังคารพี่ พี่อย่าให้ได้ผมหลง <laughs> หวยออกวันอังคารเด้เพราะว่าวันรอบที่แล้วออกวันจันทร์ รอบต่อไปสิออกวันอังคารนี่อังคารที่สิบหกรอบนี้ได้ซีซีหยังสิมาซีหยังจะมา บ่แม่น บ่แม่นสิออกตำลาวติบ่เอาเด้อ่ะให้ซีก่อน สี่ครับตำไทยสี่ให้เลยพี่แบ่งปันให้เลยไม่ต้อง มา ผมอายุสามสิบสามเป็น เป็นคนอ้ายเป็นคนจริงใจ สบายดี สบายดี โดยขอบใจนอบี เอื้อยบีเอื้อยบีสมสมพร อ่ะนี่แคปไทยไปก่อนพี่สิบหกกันยาสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องพูดเยอะเอาไปเลยไม่ต้องมาเข้าบ้านไม่ต้องแอดลงแอดไลน์เสียเวลาพี่ เออ สี่ครับ สิบหกกันยาฟันสี่ครับสี่ศูนย์สี่ห้าสี่สามและก็สี่เจ็ดตามนี้เลยเอาแคป หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามต่อไปสิปล่อยตำลาว ตำลาววันนี้ครับพี่จะเด่นศูนย์กับหนึ่งฟันไปที่ศูนย์ผมทำไปตามสูตรวันนี้ โบเบิ้ลแล้วแต่ว่ามือนี้ว่าเลยว่าหนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์มันเด่นแต่มือนี้ผมเด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งผมขอฟันศูนย์เพราะว่ารอบที่แล้วศูนย์มันออกมาพี่เห็น ผมคิดว่ามือนี้นะน่าจะมีศูนย์ ผิดถูกขออภัยด้วยไหมพี่พี่เพราะว่ามันเข้ามาเจ็ดรอบแล้วเลขทูบก็มีเอ้ยผมเกือบลืมเลขทูบนะ ผมไปขอมือนี้ผมไปขอ ผมไปบ้านมาแล้วผมไปแพ็คของแล้วผมสิบอกแม่แม่พี่ด้วยว่า ตอนนี้นะครับ แม่ย่ามาเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้พี่แม่แม่ชมแม่ย่ากัลยาวดีเทวีมาวันวันศุกร์นี่แหละครับเออ มื้อนี้ก็ขอให้แตกสามโตด้วยสวยมากเลยผมบอกพี่เลยแม่ย่ากัลยาวดีเทวีเป็นสีขาวมุก เออ สีขาวมุก เดี๋ยวผมถ้าอัญเชิญมาแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ดูอันนี้คู่บุญคู่บารมีขององค์ปู่พญาเนรกัน อันนี้บ่แมน อันนี้อยู่ในกลุ่ม มักจวดกลุ่ม สวยไหมสวยไหม แม่ย่ากัลยาวดีเทวีมาวันที่ห้า อ่ะเดี๋ยวให้แคปลาวแล้วบัดนี้นะ